ไหวนะไหวนะกดจะวิ่งกัน
มาคุยก่อนมาคุยก่อนคือจะบอกว่าเรา มาคุณนอร์มอลนะเรามียาวิ่งเลยใช่ไหมวันแรกวันแรกอ่ะมึงลอง พอซักพอเหลือ5 วิมึงซดยาวิ่งทุกคนเลยแล้วมึงก็ชีเพสออกโอเคป่ะ
มันจะยิงยาก
ลองเล่นดูลองเล่นดูลองเล่นก่อนเห็นไหม
กินเปิดเลยใช่ไหมพี่
กินเปิดเลยลองดู
แล้วปืนนะปืนกินวะ
ไม่เป็นไรกินหมดเลยลองดูมึงลองเล่นกันดูลองเล่นกันดู
เพราะมันจะยิงยากๆไง
ลองมึงลองเล่นดูเรามีโอกาสได้ลองเล่นเว้ยเราได้ใช้ก่อนก็ลองดูก่อนนั่นแหละ เก็บข้อมูลกันไปเก็บข้อมูลกันไป
ขวดละ100อ่ะในไอ้ดอกบ้านถ้ามึงได้มันได้เยอะไง
เก็บข้อมูลลงข้อมือ
คนยิงปืนกลางไฟยิงเบรกไม้หน่อยพี่ผมว่าน่าโดนยิง
ได้
พี่ถ้าเขาดันมาใกล้จะถอยไหมกดกินแล้วก็ถอยไหม
ไม่ถอยไม่ถอย
ไม่ถอย
เดี๋ยวหมดเวลาเล่นเลยนะครับ
ครับ
โอเคครับ
เวลาหมดเริ่มเลยค่ะ
เวลาหมดเวลาเริ่ม
5 วินะ
พี่โกเก็บข้อมูลลงข้อมือเหรอพี่โก
พี่จะดำไปหลังด้วยไหมพี่ไกลๆไหม
ครับ
ครับพี่ชาย
เก็บข้อมูลลงข้อมือเว้ย
เฮ้ยใครไม่มีปืนไปยืนข้างหน้าเลยไอ้ยิงไปไอ้ถือปืนข้างหน้าถือปืนข้างหน้าถือปืนข้างหน้าเลย
มาสตินะ
สตินะสติ5 วิ5 วิแล้ว5 วิแล้วซัดเลยนะ5 วิแล้วแปลงร่างเลยนะ1 2 3แก้เพื่อนหน่อยแก้เพื่อนหน่อยอย่าเพื่อนตายเออ โอ้ยเฮียหน้าแดงไม่พัก ล่วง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  ล่วงล่วงล่วงตัวไกลล่วง
โตตายบ้าพี่โต
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
แก้กันแก้กันดีแก้กันดีเสียงต่อหน่อยพูดต่อหน่อยพูดต่อหน่อยหลาม
เว้ย
แก้กันดีบอกเพื่อนแก้กันดีแก้กันดีแก้กันดีวิ่งไปได้ทางขวาบนวิ่งได้ทางขวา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 ได้ทางขวาได้ ตัวตายไหม
หยิบให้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 
เฮ้ยกูยิงไม่ได้ไอ้บดชุบเลยชุบเลย
โฟนแก้ซ้ายหน่อยโฟน
โอ้โหเฮียยัดแม่ จบ หน่วยสอดแนมยาวิ่ง หน่วยสอดแนมยาวิ่งเป็นไงล่ะหน่วยสอดแนมยาวิ่งไอ้เหี้ย ทดลองใช้นึกว่าหนูทดลองไอ้ควย กูไม่เห็นไวขึ้นเลยปุงปัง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  ปุงปังปุงปังหายหมด เหี้ย ฮัลโหลของไม่ค่อยถึงเลยเหมือนพวกยาม้ายาวิ่งอะไรเงี้ย ไอ้เหี้ย ฮัลโหลหรือว่ามันไกลไปหน่อยวะเหี้ย ทำไมเสียงมันรู้สึกวันนี้เสียงกูส่งไม่ค่อยถึงเพื่อนเลยวะ บวกวิ่งมันจังหวะมันเพี้ยนนะคนดูเวลากดยาวิ่งแล้วเราวิ่งยิงอ่ะมันเพี้ยนอ่ะผมก็ต้องค่อยๆจูนมันเหี้ยแล้วมันจะกดฝึกใช้ฝึกเล่นก็ไม่ได้เนาะคนดูเนาะไอ้เหี้ยเพราะอะไรยามันแพงอ่ะคนดูไอ้ควยเอ้ย ยาปลอมไอ้เหี้ย เดี๋ยวจะได้ตอบนี้จะได้รู้แล้วว่าปืนไม่ต้องใช้หรอกไอ้เหี้ยใช้มาทำเหี้ยอะไรควยโดนยิงก็ล้มเหมือนกันไอ้เหี้ย เป็นพอ activate window เลยครับเอาแต่เอาให้แค่คนลวงก็พอเปลืองของไว้เหี้ย กดใช้ไป2 ขวดเย็ดแม่ลุกมาโดนซ้ำเจริญเจริญต่ออะไรครับน้องชาย
1287ครับพี่โก อันนี้ไปกินตัวยาตัวไหนมาครับดีดทุกตัวเลยวิ่งเร็วมาก
อ๋ออย่าลองกินเลยครับน้องกินแล้วก็แพ้เหมือนเดิมครับน้องชาย
1287เนี่ยไปทำยังไงครับพี่
อะไรนะครับน้อง
ทำยังไงถึงวิ่งเร็วขนาดนั้นครับพี่
โอ้ถ้าวิ่งแล้วแพ้อย่าวิ่งเลยครับน้องชาย
โอ้โห
ฮัลโหลเพื่อน ไอ้เหี้ย
มันงงไปหมดเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยมันวุ่นวายหมดเลยว่ะยาวิ่งมันดูนัวมันดูมั่วหมดเลยว่ะไอ้เหี้ย
มันทำให้เรากระจายอ่ะ
มันปวดจัดเลยนะยาไอ้เหี้ยมัน ไม่เราได้รู้ของไอ้เพื่อน
ตัววิ่งตัวล้วงพี่
ไอ้เหี้ยไอ้ควยเอ้ยไอ้เหี้ย ฮัลโหล ฮัลโหลไปรวมกับเพื่อนนี้โต เฮ้ยฮัลโหลเมื่อกี้ยาลาฟิกอนอะไรไม่รู้เพื่อนงงไปหมดเลยว่ะเมื่อกี้ ไต่ยากเกินเลยว่ะเพื่อนเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ไม่เคสปกติกูก็เล่นอย่างนี้อยู่แล้วนะ
ทำไมวะ
ปกติล้วงกับโบอยู่แล้วแต่กูล้วงปืนได้
ไม่ผมเพราะว่า
ไม่มี
ไอโบมัน
ฮัลโหล ฮัลโหลบีโบสเพื่อนเกิดอะไรขึ้นกับเราวะเมื่อกี้
มึงมียาวิ่งอ่ะแต่ว่ามึงเข้าไม่ถึงปืนเขาไง
ถึงไม่ใช่หรอ
แล้วทำไมปืนเขาไม่ตาย
ตาย กูเห็นไอ้เผาล้วงอยู่
ปืนเขาตายไปคนหนึ่งเหมือนกันคนหรือสองคนนั่นแหละ
มึงกินยา
แต่
วิ่งกันทุกคนแต่ว่าปืนเขาตายคนเดียว
มัน
ไอ้กูพูดถูกไหม
ก็ถูกใช่แต่จังหวะแรกกูยิงไม่โดนเลยจังหวะแบบว่ากูงง scope ตัวเองอยู่อะ แบบว่ามึงเข้าใจว่ากูกดยาวิ่งใช่ไหมกูยิงสามนัดแรกไม่โดนใครเลยเฮียปึ้งปึ้งปึ้งแบบเดินวิ่งยิงอะ ตัวอย่างไหลอะโบ๊ทไอ้เหี้ย
ป่วยกูไม่ได้ทำอะไรเลยกูวิ่งชุบเพื่อนแบบวิ่งชุบเพื่อนอ่ะกูกดยาวิ่ง2 ขวดนะ
ไม่พี่ก็กด2 ขวดไม่แต่ว่าเราน่าจะยังไม่ชินด้วยแหละจังหวะอะไร timing อะไรเงี้ย
กูวิ่งไปชุบใครวะตายคนแรกไอ้แบ็ค
ไอ้เหี้ย scope ไม่ไอ้เหี้ยแบ็คไปเดี๋ยวก็ล้มล่วงตายหาเฉย
ไม่ควรกินก่อนมั้งกูว่าไม่ควรกินก่อน
ไม่ควรกินกูว่าถ้ากินก็เอาแค่ให้แค่พวกตัวที่แบบว่าโดนยิงล้มปุ๊บแล้วก็ให้กดยาวิ่งกับบนเนาะลุกขึ้นมาซีเพสอะไรเงี้ยกูว่าได้อยู่นะเพื่อน
ไอ้บวกสี่ไม่ต้องกินไว้ให้
ใช่ผมว่าบวกสี่ไม่ต้องกินเออใช่ใช่เนี่ยเราต้องลองไว้ต้องให้ได้เจ็บตัวหน่อย
บวกสามให้มันวิ่งกินเข้าไปปุ๊บพอมันล้มก็กระชับพื้นที่เข้าไป
ถูกต้องพี่บวกสี่ก็ยิงหาสเปซยิงแผงนอกเหมือนเดิมให้มันให้เล่นตามจังหวะตัวเองให้คุ้นด้วยพี่เนาะพี่ ไม่หรอกไอ้เหี้ยถ้ามันมียาถ้ามันมียากันตันมันก็ไม่ล้มไงแค่นั้นเอง ถูกเวลาพี่เลย
แต่ข้อเสียก็มีชูเพื่อนอ่ะ นั่นแหละยากันตันอ่ะ
ปืนยิงปืนก็ต้องเก็บแบบปืนถ้าปืนใช้เราก็จะไม่มีวันล้มเลยเพื่อนรัก ถูกไหมล่ะเพื่อน
แต่ถ้าในไฟไม่ใช้มันก็ไปถึงตัวเขาไม่ได้ตัวล้มเขาไม่ได้ไง
ก็ถูกเพื่อน
นั่นแหละมันมีสองหน้า
มันก็แอบมัน
ทำอะไรเลย
เพราะฉะนั้นกูซื้อโปรจบ
ออสเหรอ
ออสไม่ล้ม ไม่ล้มด้วยวิ่งเร็วด้วย
มาช่วงนี้ออสขายดีนะช่วงนี้
เลือดไม่ลดอีกต่างหาก
คนดูผมถามอะไรคนดู บวกสองตี้ผมแพ้เฮียตี้อื่นน่าจะแบบอู้ยาววิ่งปูดป้าปูดป้าตี้กูแพ้เหมือนเดิม โอโตเสียความมั่นใจว่ะน้องไอ้เฮียเมื่อกี้ ยิงไม่โดนเลยเมื่อกี้ ปวดหัวว่ะไอ้เฮีย
พี่ยิงโดนอาจจะเป็นอีกภาพหนึ่งก็ได้นะ
เออ กูยิงแม็กแรกวิ่งโดนแม็กแรกวิ่งโดน6 นัดวิ่งโดน2 นัดอะโต จังหวะแบบกูลองแบบว่าลองวิ่งแล้วก็แบบนึกออกปะแบบลองแบบวิ่ง quick scope ยิงนึกออกไปโตวิ่งปุ๊บวิ่งยิงวิ่งยิงวิ่งยิงเงี้ยไอสัตว์
มันกระจายด้วยว่ะ
เออมันดูปวดมันดูงงไปหมดเว้ยมันจะเดินซ้ายเดินขวาเดินซ้ายเดินขวามันเหมือนเราโฟกัสแต่ยาวิ่งเหมือนเข้าใจปะเหมือนเราไม่ได้โฟกัสข้างหน้าเราโฟกัสว่าเราอยากรู้ว่ายาวิ่งจะเป็นยังไงจะลองแล้วเป็นยังไงอย่างเงี้ยแม่งก็เลยแบบ สำหรับตัวกูนะเมื่อกี้แต่ถ้าลูกเที่ยงคืนเดี๋ยวน่าจะไม่มีปัญหาแล้วน่าจะเข้าใจโมเมนตัมเกมมากขึ้น ใช่
ผมทุกเพื่อน AD ผมเหลือ4อ่ะ เพื่อนตายคนแรกผมวิ่งชุบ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 แล้วทีนี้มาเหลือประมาณ AD เหลือประมาณ7มั้งแล้วผมก็ตายเพราะชุบ
อือหือ
แต่ว่าชุบเกิดนะแต่ว่าตาย แล้วทีนี้ เพื่อนก็ชุบผมแล้วผมก็กดตื่นมากดยาวิ่งอีกแล้วผมก็ไล่ชุบเพื่อนอีกประมาณ2-3 คน
แต่มันเร็วเร็วเร็วไหมถ้าไม่ใช้ปืนอะเร็วไหม
คืออะไร
มันแล้วสรุปมันเสีย stamina ไหม
เสีย
มันไม่เหมือนที่นู่นใช่ไหม
ไม่เหมือน stamina ถ้า stamina หมดก็วิ่งวิ่งแบบหย่อๆแต่วิ่งไวอ่ะแต่สุดท้ายก็หนี boost พวกไม้ boost พวกปักหลังไม่พ้นอยู่ดี
ต้องมี stamina ถูกไหม
ใช่
แค่ตัววิ่งไวขึ้นถูกป่ะน้อง
ใช่ใช่
โอเค วิ่งหย่อๆ
ถ้าไม้ boost อ่ะถ้าไม้ boost ก็ boost ทันอ่ะ
คือไม้ boost คือไงวะ
ก็ไม้เหวี่ยงไม้ boost ไม้ตีอ่ะก็ตีถึงอ่ะถ้าไม่มี stamina
อ่าฮะเข้าใจแล้ว
frame ไม่ได้กูแค่ frame เลยของกูตอนเนี้ย
โอเคละได้ละเพื่อน
ง่าย
ลองดูเฮียกูพลาดเองอ่ะไอ้เฮียกูยิงใครไม่โดนเลยเฮียจับจังหวะไม่ได้เฮียอะไรนะ
กินยาพร้อมกัน10 ขวดเลยเหรอ
เออกูคิดว่ากูใช่10 ขวดอ่ะ
มันไม่ได้เพื่อน
ก็อยากลองเพื่อนมันของมันไม่ได้ใช้อะถูกไหมล่ะ
ถ้าแบบว่าใช้แค่คนที่ล้มก่อนตอนแรกอะได้อยู่ไง
เออใช่เซตแรกอะแล้วเซตสองค่อยเอาวิ่งไปเอาเพื่อนอะวิ่งกินไปเอาเพื่อนอะ
ไม่รู้เพื่อนกูก็อยากลองเล่นดู ของมีให้ลองไงเพื่อนถูกปะล่ะได้ลองก่อนคนอื่นเขาไม่มีสิทธิ์ได้ลองไงเราก็แค่ลองก่อนนะตี้โกลีจุดบอดไรลักว่าไง งอมไอสัตว์ตอนแรกกูบอกว่า5กูบอก5วีให้แปลงร่างแล้วกูตะโกนแปลงร่างแล้วพวกมันก็กดแล้วมันก็กดยาวิ่งไงใช่ปะแล้วชีเพนแล้ววงก็แตกอ่ะแล้วก็มั่วเลยอะ
ว่าแล้วมันกินทุกคนมันวงมั่วอยู่แล้วเว้ย
มั่วจัดอ่ะ
ต้องมีคน
ทุกคนไม่อยากวิ่งหมดแม่งวิ่งมาเป็นวงกลมอย่างเงี้ยเมื่อกี้ตุ๊ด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 อย่างเงี้ยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ก็วิ่งไปมงพี่โกวิ่งไปมงกลม stamina หมดก็วิ่งเหมือนปกติเลยพี่
ก็ใช่ไงงงแตกอะไอ้เหี้ย
คือมันต้องมี stamina เหรอ
ใช่ที่
มันจะวิ่งได้อะ
ต้องมี stamina ถึงจะวิ่งเร็ว
มี stamina คือแบบจวดเลยอะจวด
แล้วถ้าเกิดหมดอ่ะ
มันก็เหมือนกันกับปกติ
ถ้า stamina หมด
แค่ท่าวิ่งถ้า
ก็
stamina หมดท่าวิ่งธรรมดาเร็วกว่าปกติ
มันก็เป็นท่าวิ่งเงี้ยแต่วิ่งเร็ว แต่ที่วัดมันไม่มีวันหมุนไง stamina ถ้ากินยาวิ่งอะ
ไอ้เหี้ยเลียวอยู่ไหนวะไอ้
ไม่หมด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 
ไอ้เหี้ยเลียวแล้วกับยาวิ่งอะ
ไม่หมดไม่หมดเพื่อนกูลองมาแล้วเพื่อน
มันแดกคู่หรือเปล่า
ไม่ได้แดกคู่ไม่ได้แดกคู่ไม่ได้แดกคู่
มันหมดแต่มันลดช้าเนี่ย
มันหมดแต่ว่ามันมียา stamina อีกอันหนึ่งเว้ยยา boost อะ
ไม่หมด
ไม่พี่ยาเหลืองมันไม่หมดเพราะมันเหมือน มันหมดอะแต่มัน
แต่ที่นู่นผมกินแค่ยาวิ่งอย่างเดียวไม่ใช่หรอผมไม่เคย
ไม่หมด
เลย
ไม่หมดไม่หมดไม่หมดเชื่อกูลองมาแล้ว
สักสองเว้ยราม
หรอพี่
ผมมาซัดหนึ่งอะตลอดผมมาซัด
กูบอกให้นะถ้า จังหวะเรานอนแล้วมึงกด shift ทิ้งไว้อะตื่นมามึงวิ่งเหมือนไม่วิ่งเหมือนกากอะเหมือนไก่อะ
stamina หมดมัน
เออตื่นวิ่งลงมาเอ้ยถ้ามึงกด shift ไว้ตลอดเวลา stamina มึงก็ไหลไปเรื่อยไหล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 เท่ากับยาวิ่งก็กูโดนไม้ไล่ตีหลังมาเดินแบบป๊อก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 อะ
พี่เมื่อกี้ผมก็พลาดอะ ผมยิงโดนนะ
ให้แดกแค่คนล้วงก็พอแล้วมั้ง
ผมโดนเขาสวนอะผมก็ล้มตลอดแล้วผมก็ตายแบบผมสไลด์หนีเขาแล้วเขาตีติดปลายไม้
ได้ลองได้เรียนรู้ไง
สองรอบเลยตัววิ่งมาชุบผมสองรอบเลย
กูเล่นไม่ดีฮะเมื่อกี้กูเล่น
โดนจังหวะลุกแม่งสองรอบเลย
6 นัดแรกกูยิงโดน2 นัดเองไอ้เหี้ย กูอยากกูเล่นอย่างเงี้ยไอ้หม่ำตอนแรกพอกินปุ๊บกูวิ่งตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดแล้วกูตึ๊บดึงปุ๊บเนี่ยควีนตะขบยิงอ่ะหม่ำตึมตึมตึมเย็ดแม่ไม่โดนเลยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์สี่ไอ้สัตว์สามสี่นัดแรก
กูไปใช้ตอนจังหวะสองนะกูยิงเสร็จใช่ป่ะกูอยากกูพอกูยิงกูใช้ปุ๊บกูเปลี่ยนไปมีดเลย
กูอยากลองนะกูตึมกูตึมตึมตึมแล้วกูอยู่
เงี้ยตึมปุ๊บกูเปลี่ยนปืน
ไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรของกูไม่รู้เหี้ย
มันมีพ็อปป่ะดิไอ้เหี้ย โดดไป
โอ้ตีกูที่โล่งอ่ะกูนึกว่าสนามเทนนิสไอ้เหี้ย
โอ้โหคนได้เปรียบอ่ะ
ไอ้เหี้ย แม่งมาจ่อกูข้างหน้าเนี่ยแม่งยืนหากูกับกูเหมือนกูกับนั่นน่ะ ตรงปั๊มกับตรงปั๊มกับ ATM อ่ะแค่เนี้ยมันยืนห่างกับกูแค่เนี้ย
แต่มีวิธีรับมือกับมันแล้วใช่ปะ
อะไรนะยาวิ่งเหรอ
ใช้มันแล้วใช่ปะ
ใช่ดีแล้วกูแค่อยากลองไว้กูแค่อยากให้พวกมันบอกว่าถ้าเราชนะก็คือกำไรลูกแรกนึกออกไหม แต่ถ้าเราแพ้เราก็ได้รู้ว่าเอออะไรมันควรหรือไม่ควรเข้าใจปะ จะได้รู้ว่าพอจะได้ถือว่าเออในเขาเนี่ยพวกมึงรู้ คือพวกมันกูจะบอกว่าที่กูจะรู้กันครบแล้วว่าอ่ะอันเนี้ยควรใช้หรือไม่ควรใช้จังหวะไหนเข้าใจปะคือมันจะให้ลองให้รู้อ่ะ ช่างมัน
พี่โก
ไอสัตว์วิ่ง10 ขวดนัวจัดเมื่อกี้ว่าไงฟาว
นี้เราก็กำหนดราคาได้เด็กเพราะเรามีแก๊งแรกอ่ะ
กำหนดราคาแล้วไม่ขาย กำหนดราคาอะไรของมึงฟังนะการที่เราจะกำหนดราคาได้อะ แก๊งอื่นต้องไม่รู้ว่าของคราฟคืออะไรเว้ยแต่ในเมื่อแก๊งอื่นก็รู้หมด
ไม่รู้นี่
บ้านอื่นดูได้ไม่ใช่หรอ ดูได้ปะดูได้ทุกหลังไม่ใช่หรอ
ดูได้
แล้วหรอ
ไม่รู้
เออดูได้ทุกหลังไม่ใช่หรอ
โอ้โหจริงป่ะเนี่ย
ถ้าดูได้ทุกหลังมันก็อันนี้ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
ไอ้ฟาวรู้ความอะไรบ้างไหมเนี่ย
อืม
จะขายวิ่งแล้ว
ไม่รู้ ไม่ผมบอกว่าเรากำหนดราคาได้ไง
กำหนดแล้วก็บอกไม่ขายน้องเป็นไรนี่
มันมีดีล
มันมีดีลแล้ว ขนาด GPS ได้มีตามร้านเลยน้องเอาอะไรภาษาเอาอะไรกับยาวิ่งน้อง
ขายคนละล้านอ่ะเปล่า
ขายใครไอ้เหี้ยใช้
ก็
ไอ้ใช้เหล็ก
ฟาวไอ้ฟาวบอกกำหนด
ใช้ทอง
ไอ้ฟาวบอกกำหนดราคาไงกำหนดราคาคนละล้าน
มันแค่ถามมั้งถามไปเฉยน้องมันถามไปเฉย
ขอโทษ
จะใส่กันอย่างเดียวเลยเหี้ย
เค้กมันชอบแหลมไปเค้กอะ ไอ้เสียจะลาฟันดี ตี้เหมือนกันว่าอยากลองถามความอยากลองถามอีกตี้หนึ่งที่มึงเล่นเร็วขึ้นเล่นง่ายขึ้นไหมหม่ำง่ายขึ้นเยอะไหม
อะไรนะเพื่อน
ที่มึงเล่นง่ายขึ้นเยอะไหมไอเรียวตี้มึงเป็นไงบ้างเรียวกับยาวิ่ง
กูมันปกติเพื่อนมันไม่คือ
ใช่หรอลื่นเลยเหรอเรียว
ใช่
คือจังหวะมันเป็นไงวะแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเหรอ
ตี้กูต้องถามวงไฟว่ะ
ลื่นที่อะไรโคตรฝืดเลยเหยียบทรายอ่ะ
ฮะ
เหยียบทรายฝืด
เอาเกตมึงเหยียบทรายฝืดยังไงเนี่ยตี้เดียวไอเรียวบอกลื่นมึงบอกฝืดคือไงเนี่ยเพื่อน
ลื่นปื้นเลยนะ
ไม่ไอเกตมันไม่ใส่รองเท้าแตะมันถุงเท้ามันไม่ใส่หรือเปล่ามึงดูดิ
ตียูมิอ่ะเขาโฟกัสยูมิเยอะเว้ย
ใช่เขามอง
แล้วเขาไม่มองเขาไม่มองไอเดียวเลย
ใช่เหรอ
ลงไฮไลท์เยอะ
ใช่
เขาดูวิลงไฮไลท์หรือเปล่า
ลงไฮไลท์เยอะ
มีครับผม พี่มีลงเยอะอ่ะ
ไม่
ไม่ลง
ไอเรียวตีไอเรียวฟังตีพี่
อ่ะ
พอเหลือ5 วิพี่บอกว่าทุกคนแปลงร่างทุกคนกดอย่าวิ่งหมดแล้ววิ่งวงกลมอ่ะ
เดียวแม่งเอาอย่าง
มันวิ่งสวนสนามมัน
วิ่งสวนสนามตุ้มตุ้มตุ้มให้เขายิงตุ้ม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 ล้มหมดแพ้
เอ้าเพื่อ
พี่ก็รอ
มันมาวิ่งมันมาวิ่งสวนสนาม
เอาวิ่งสวนสนามวิ่งวิ่งจน stamina หมดวิ่งวนไปวนไปวนมา เหี้ย งงแตกเลยอ่ะ
ไอเรียวแม่งเอาไปอย่างเยอะ
ไปเก็บแรงนะ